สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel เราเห็นศิลปินที่เรารักเราชอบเนี่ยเราก็มีความรู้สึกว่า สมหวังกันแล้วดีเว้ยเขาเหมาะสมกันเป็นคู่ที่น่ารักมากๆเลยอยากเห็นอะไรแบบนี้มานานแล้วมันรู้สึกฮิวใจนะครับอันนี้คิดแทนบรรดาแม่ๆเนาะที่เขารักเขาชอบศิลปินของเขาอ่ะเขาก็หวงแหนเป็นธรรมดาแหละเนาะศิลปินของเขาใครมาแตะต้องศิลปินกูเดี๋ยวจัดเลยนะเดี๋ยวแอดจัดให้เลยนะครับนะก็คือประเด็นมันมีอยู่ว่านะครับทางคุณบอสโนตนะครับคุณบอสโนตเนี่ย หรือป่าโนตหรือบอสโนตก็ได้เรียกบอสโนตดีกว่านะแกก็จริงๆแล้วทุกวันเนี้ย แกก็ไม่ แทบจะอยากยุ่งกับใครนะแต่เผอิญมันมีคนมาเสี้ยมมาปั่นไงมันมาจี้จุดแกก็เลยประมาณว่า นะชายแท้นะเดี๋ยวคบไปเรื่อยๆระวังเด้อมึงระวังเงินหมด <laughs> นะครับก็พูดกันอย่างเงี้ยหลายคนมีคนพูดอย่างเงี้ยเยอะมากๆว่าระวังเงินหมดระวังสูบอะไรอย่างเงี้ยถามว่าแรงไหมสำหรับแพรวพราวกับซันแอดดิวว่าเขาคงชินแล้วล่ะเขาคงฟังแล้วมันตลกมากกว่าเพราะว่าคนสองคนเวลาคบกันเนี่ย ถ้ามันจะทะเลาะกันมันก็คือปัญหาของเขาถูกไหมครับเดี๋ยวเขาจะทะเลาะกันเดี๋ยวเขาจะรักกันเขาจะเคลียร์กันมันก็เป็นเรื่องของคนสองคนซึ่งพวกเราเนี่ยบางครั้งเนี่ยนะบางคนก็ได้อะ เอาไปทำคอนเทนต์แล้วก็เล่าข่าวเสียหายหายเล่าข่าวผิดบ้างพูดถึงปัญหาที่เกิดผิดพลาดบ้าง อะไรก็ตามแต่เนี่ยคือทางแพรวกับซันเขาไม่สนใจคนที่จะเดินหรือผู้ที่จะเดินแล้วเนี่ยเขาเดินหน้าเลยนะเขาไม่สนใจคำพูดแบบนี้นะครับเพราะว่ามันล้าสมัยนะผู้ชายแท้ๆที่ดูแลฉันได้เนี่ยแพรวพราวเขากล่าวเลยนะผู้ชายแท้ๆที่ดูแลฉันได้แต่ง19มกราคม69 6996 <laughs> นะครับ แอดก็สรรหานะคิดไปนะ6996นะก็คือฤกษ์งามยามดีมาแล้วสำหรับแพรวพราวแสงทองก็คือนางเนี่ยออกมาโพสต์ภาพสวยๆพร้อมเผยฤกษ์ดีจัดงานแต่งกับซันวงศธรหรือซันไมทองคำหรือน้องซันก็ได้แล้วแต่จะเรียกนะครับวันที่19มกราคม69ระบุแคปชั่นนะครับผู้ชายแท้ๆที่สามารถดูแลฉันได้นะทางเราก็ขอแสดงความยินดีไว้ณที่นี้ด้วยขอแสดงความดีใจแล้วก็ อยากให้ศิลปินนะครับมีความสุขมากๆใจเราถ้ามีความสุขถ้ามีกำลังใจในการทำงานนะครับบอกเลยว่ามีแต่สิ่งดีๆเข้ามาแน่นอน การที่เราให้พลังบวกให้สิ่งดีๆแล้วก็เชียร์ทั้งคู่รักทั้งคู่ ไม่เอาปัญหาหรือสิ่งที่เลวร้ายไปให้ศิลปินเครียดศิลปินเขาก็จะทำงานอย่างมีความสุขไม่ต้องหวาดระแวงไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นนะครับเนี่ยแหละคือแฟนคลับที่ดีแฟนคลับที่ดีไม่จำเป็นต้องเป็นแฟนคลับใครหลายๆคน นะบางคนชอบนกพงศกรชอบบอยสิริชัยใช่ไหมครับชอบบิ๊กก็ชอบไปไม่มีใครว่าอะไรไม่มีใครอยากยุ่งหรืออยากว่าอะไรคุณเลยถ้าคุณอยากจะทำมันทำที่ตัวคุณเองปัญหาที่ตัวคุณเองถ้าคุณอยากจะแก้ปัญหาแก้ไขปล่อยให้เขาแก้ไขกันเองเรื่องของปัญหาถูกไหมเรามีหน้าที่แค่คอยอะไรครับ support และเป็นกำลังใจให้กับสองคนนี้ด้วยกับซันกับแพรวเนี่ยนะครับก็แค่เป็นกำลังใจให้แล้วก็รู้ที่มาที่ไปรู้ว่าเขาต้องการอะไรเขาอยู่ในสถานะไหนเขาเป็นใครคู่นี้เขาเป็นอะไรกันเราต้องรู้แค่นี้เมื่อเรารู้แล้วนะครับใครที่ชอบเขาก็ ไป search หาดูไปดูประวัติข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาฟังสิ่งที่แอดพูดก็ได้ว่าเรื่องเนี้ยมันต้องขยายแล้วเมื่อเราขยายไปแล้วเนี่ยสิ่งดีๆของ แพรวๆกับซันเนี่ย มันก็จะทำให้เรานึกถึงเรื่องของการที่เขาทำความดี เรื่องของการทำบุญเรื่องของการค้าขายหรือใช้ชีวิตอย่างไร มีปฏิสัมพันธ์หรือ collab กับแฟนคลับอย่างไรนะครับเพราะมีหลายช่องเหมือนกันที่จะไปทำข่าวนะแต่ยังไงก็เย็นๆไว้ก่อน ยังอีกยาวครับนะก็ต้องรอไปสักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยวดูความอัปเดตครั้งต่อไปแล้วกันว่าจะเป็นยังไงยังไงก็ขอยินดีแล้วก็ชื่นชมแพรวกับซันมากๆเลยที่ผ่านอุปสรรคมาได้แบบเก๋ๆผ่านอุปสรรคมาได้แบบดีมากๆเลยนะครับแล้วก็แพรวๆนะสติดีปัญญาเกิดเธอเป็นคนที่สติดีมากแล้วเธอเป็นคนที่ไม่สนใจใครเธอทำในแบบที่เธอชอบแล้วก็เธอรักเธอไม่สนใจว่าใครเป็นยังไงแต่ที่รู้คือเธอประกาศแล้วนะครับว่า คนนี้แหละของจริงแล้วก็จะ บอกให้กับทุกคนรู้เลยนะครับว่าผู้ชายแท้ๆที่ฉัน คนนี้นะครับที่ถูกน้องซันดูแลได้เนี่ยนะครับนี่ก็คือให้เห็นรูปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเควันนี้ขอแค่นี้ก่อนละกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อไปครับสวัสดีครับ